สวัสดีค่ะทุกๆคน Mummy อุ๋ยมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะอุ๋ยก็จะเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้อุ๋ยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ดู คิดเคล็ดลับนะคะ การทำกับข้าวนะคะ การดูแลสุขภาพนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการเก็บให้ขิงใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ นานมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็จะใส่ในขวดโหล อันนี้คือมันเริ่มแก่ มันแก่แล้วนะคะ ในขวดโหลนะคะ แล้วก็เทน้ำเปล่าใส่ค่ะ เก็บไว้แบบนี้เขาจะเก็บได้สดแล้วก็เก็บได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไปใส่ในตู้เย็นได้เลยค่ะ แถมด้วยนะคะทุกคน พืชผักสมุนไพรที่เราใช้ไม่หมดนะคะ สมุนไพรนะคะ เราก็จะใส่ ตัดไว้นะคะ นี่เป็น ต้นหอมเล็กนะคะ มันเรียกว่าชายฟนะ ชายหรือชีฟก็ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้มันเหมือนต้นหอมนะคะ เล็กๆนะ แล้วเราก็จะ เทน้ำมันมะกอกใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ไปแช่แข็งได้เลยค่ะ ถ้าอยากจะให้กล้วยนะคะ อยู่นานๆ ใช้วิธีนี้ค่ะเพื่อนๆ กล้วยนะคะ แล้วก็เอามาแช่ เอา ขั้วมันมาแช่น้ำแบบนี้นะคะ ให้น้ำมันไม่ถึงเว้ย <laughs> นี่ เดี๋ยวแก้วใหญ่กว่านี้ ไปนะคะ แบบนี้
Even Christopher can eat with Christopher.
นี่ จะทำให้กล้วยของเราเก็บได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับน้อยๆเล็กๆน้อยๆที่อุ๋ยเอามาฝากนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะเพื่อนๆก็ทยอยดูกันไปนะคะสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ อุ๋ยก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย